สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ ทางซ่องเสี่ยงยาพาเลาะนะครับเด้อครับก็มีแนวทางจากเซียนนอนนาล่ะครับ ครับเซียนนอนนาเนาะครับเนาะเพิ่นให้ตัวเลขมาแล้วครับเป็นลาวพัฒนานะครับเด้อครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันจันทร์ที่สิบเก้าเนาะครับเนาะ ครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ครับ กดติดตามพร้อมครับเพื่อสิบ่พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับตัวเลขงามๆจากทางช่องเสี่ยงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับ ครับชุดนี้ก็เป็นของเซียนนอนนาเด้อครับเด้อครับเป็นลาวพัฒนาครับ งวดประจำวันที่สิบเก้าล่ะครับ ครับ ก็เพิ่นก็ให้ตัวเลขมาแล้วครับตัวเลขลาวพัฒนาครับงวดที่แล้วก็คือสิเห็นนำกันอยู่นะครับเนาะสำหรับตัวเลขลาวพัฒนา งวดวันที่สิบหกเนาะครับเนาะ ตัวเลขของเพิ่นก็งามงามครับ ครับงวดนี้เพิ่นก็มาอีกคือเก่าล่ะครับครับ หลังจากเพิ่น เฮ็ดภารกิจของเพิ่นเรียบร้อยเพิ่นก็เอามาให้เนาะครับเนาะ ทางช่องก็ได้สิได้ลงให้ เอฟ ซี เบิ่งล่ะครับครับสำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับ ครับ ก็มีความเสี่ยงล่ะครับ สำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับเบิ่งเพื่อความสนุกสนานครับ เบิ่งไปนำกันเรื่อยๆครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆครับเพื่อความสนุกสนานนะครับเด้อครับ ครับ ครับพอได้ค่ากับข้าวกับน้ำครับอย่าไปเอาอิหยังมากมายครับนำตัวเลขนะครับเด้อครับ ก็มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาครับขอ นำปู่ตาผาขาวล่ะครับ ขอพรนะครับเนาะให้ เอฟ ซี ถือหวยรวยเบอร์เด้อปู่เด้อครับ ก็เป็นของลาวพัฒนาครับ ปู่เพิ่นก็ให้มาสู่งวดล่ะครับสำหรับลาวพัฒนาไทยแน่ครับ ก็ ติดตาม ไปเรื่อยนะครับเนาะสำหรับปู่ตาผาขาวนะครับเด้อครับภูมิเจ้าที่ ครับภูมิเจ้าที่มา ครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่ครับ เพิ่นบอกเลขเรื่อยครับ ครับ ให้มาเรื่อยๆอยู่นะครับเนาะครับสำหรับปู่ตาผาขาวนะครับเด้อครับ ครับเขาไปเบิ่งตัวเลขนำกันเด้อครับเด้อบาดนี้ครับสำหรับตัวเลขลาวพัฒนาครับ ของเซียนนอนนาเด้อครับเด้อครับ ครับนี่ก็เป็นตัวเลขงวดที่แล้วนะครับเด้อของเซียนนอนนาครับ สำหรับงวดที่แล้ว ครับของเพิ่นให้รูดมากอ่ะ งวดวันที่สิบหกล่ะครับ เพิ่นให้รูด ไปที่สองกับเก้าครับ เลขก็ออกสองสองเก้าเนาะครับเนาะครับ สองสองเก้า ครับสองกับเก้าเข้าเก้าแล้วครับ เลขรูดนะครับเด้อเลขรูดเข้าทั้งสองทั้งเก้าแล้วครับ ครับ เข้าทั้งสองทั้งเก้าครับ เลขรูดของเพิ่นงามครับ มางามเนาะครับเนาะครับ สองกับเข้าเก้ากับเข้าเข้า จับคู่ก็ยังมาเข้าอีกอยู่ครับ แตกครับแตก ทั้งตัวเจาะพร้อมตัวครับนี่ครับเก้าศูนย์แต่ว่าเป็นตัวกลับเด้อครับเด้อครับ เก้าศูนย์เนาะครับเนาะ ตัวนี้ ครับเลขเป๋าของเพิ่นก็ให้สองสองศูนย์ศูนย์ครับ เกือบแตกสามตัวหมดละครับ นี่ครับเจ็ดเพิ่นให้เจ็ดศูนย์เก้าครับ เลขงวดที่แล้วเลขลาวพัฒนาออกวันที่สิบหกแล้วครับเนาะพร้อมเลขใหญ่ เลขรัฐบาลไทยครับก็ออก สองสองเก้า สามเก้าศูนย์ครับบนก็เก้าศูนย์นะครับ ล่าง เก้าสามครับเลขสามตัวกับสามเก้าศูนย์ครับ อันนี้เพิ่นให้มากกับเซียนนอหน้าให้มาเจ็ดเก้าศูนย์ เจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดเก้าศูนย์นาะครับเนาะครับ ตัวนี้เพิ่นกลับให้ถือครับนี่เพิ่นจับมาแม่นครับอยู่ครับ เพิ่นให้มากกับสำหรับเลขสองกับเก้าเนาะครับเลขวิ่งของเพิ่นเพิ่นก็ให้สองเก้าสองเจ็ด สองศูนย์ครับ เก้าเพิ่นก็ให้เก้าเจ็ดเก้าศูนย์เข้าเต็มๆเนาะครับเนาะตัวเจาะพร้อมครับ เก้าสี่กับสามคู่เพิ่นให้มาเก้าเก้าเจ็ดเก้าศูนย์เก้าสี่ เลขเป่ากับสองสองกับศูนย์ศูนย์ครับ เลขสามตัวกับสองเจ็ดสอง เจ็ดศูนย์เก้าครับ ถ้าเอาสามศูนย์เก้าก็ ก็สิแตกสามตัวหมดละครับงามครับ มาดีครับ สำหรับเซียนนอนนาเด้อครับเด้อครับอันนี้เป็นงวดที่แล้วครับ งวดนี้เพิ่นก็หายมาแล้วครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นเด้อครับเด้อครับ ครับ ท่านผู้ใดเบิ่งก็สิโชคสิหมานอยู่ครับสำหรับงวดที่แล้วครับ งวดนี้มาตามต่อเพิ่นอีกครับ มาเบิ่งนำเพิ่นเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขครับ พิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อครับทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางแหละครับ เพื่อความสนุกสนานครับเพื่อความบันเทิงไปเนาะครับเนาะครับ บ่ต้องเอาหยังมากมายครับ สำหรับผู้มักเด้อครับเด้อผู้ขัดกับผ่าน ตัวเลขลาวเนาะครับเนาะเป็นลาวพัฒนาลาวรายวันครับเอาไปจับไปบายเบิ่ง พอได้ ค่ากับข้าวกับน้ำ พอให้ ใส่ตีนใส่มือให้ลูกให้เต้าเนาะครับเนาะครับ ลาวพัฒนาครับ มื้อแรกนี่แหละครับมันออกเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์แล้ววันจันทร์ที่สิบเก้า วันจันทร์ที่สิบเก้า สิบเก้ากุมภาพันธ์ หกเจ็ดแล้วครับก็ยังอยู่ในเดือนแห่งความรักครับ ก็มอบความรักให้กันได้ครับสำหรับเดือนนี้เดือนกุมภาเนาะครับเนาะ เดือนหน้าก็เป็นเดือนมีนา สำหรับเลข รัฐบาลไทยเพิ่นก็ยังพอได้มานะครับสำหรับสูตรคำนวณของ เซียนนอนนาเพิ่นครับ อันรูดเลยครับเด้อครับรูด รูดไปเลยครับสำหรับตัวเลขรูด เพิ่นให้รูดไปที่ ที่ไสละบาดนี้ เขียนมาแล้วก็ได้จากที่ ลงไว้ไสบาดนี้ ครับ เพิ่นให้รูดไปที่สองกับสามครับ สองกับสามเด้อครับเด้อครับเอาไปรูดเบิ้ง เอาไปพิจารณาเบิ้งครับ กาเลข เพิ่นให้มากกะเลข เลขจับคู่นะครับเด้อเอาไปจับคู่เพิ่นให้มาเนาะครับเพิ่นให้มากับแปด เลขวินของเพิ่นแปดแปด สาม สี่ครับอยู่ในนี้แหละครับเพิ่นว่า อยู่ในทั้งสี่ตัวนี่แหละเอาไปจับไปบายเบิ่งเด้อครับเด้อครับพิจารณาเบิ่งในสี่ตัวนี่เพิ่นว่า งวดก้อนนี่เพิ่นให้มากก็อยู่ในสี่ตัวแหละครับ จับเอาโลดครับ จับคู่เพิ่นให้มาทั้งหมดก็ มีอยู่หกคู่คือเก่าครับ เพิ่นให้มาสองศูนย์ สองศูนย์ สองเจ็ด แล้วก็สองแปดครับ ก็อย่าลืมนะครับเด้อสองแปดนี่สำคัญครับ แล้วก็สามที่นี่เพิ่นให้มาสามหนึ่ง สามหนึ่ง สามหก สามหก ครับ สามสอง สามสอง แต่ว่าสามสี่เพิ่นบ่ให้มาเนาะเสียดายอยู่เพิ่นให้มาแต่สามสองสามสี่เพิ่นก็น่าสิจับมา ครับก็บ่เป็นหยังจับเอาครับ จับเอาเด้อครับเด้อผู้ใดมักสามสองสามสี่ก็ว่าไป สำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะอ่าเลข เลขเบิ้ลของเพิ่นเลขสเตทเลขเบิ้ลของเพิ่นให้มากับสองสองแหละครับ สองสองเนาะครับเนาะครับสองสองกับสามสาม ครับ สองสองสามสามครับ เพิ่นก็ว่าสูตรคำนวณของเพิ่นมาแบบนี้เนาะครับเนาะครับเลขสามตัวให้มา สองหางครับ แปด แปดสี่แปด แปดสี่แปดเพิ่นจับเอาตัวนี้ครับสำหรับเลขสามตัว แปดสามสี่ โอ้ เพิ่นเอาแปดสองสี่เพิ่นมาให้แปดสองสี่ครับ แปดสองสี่ ครับ แค่นี้ครับสำหรับตัวเลขนะครับเด้อก็บ่หลายตัวครับพิจารณาเบิ่ง ครับ ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อครับ ผู้ใดมักก็จังจัดล่ะครับผู้ใดขัดก็ผ่านครับ เพิ่นให้มาก็สองแปดแล้วครับกลุ่มให้เพิ่นเนาะครับกลุ่มสองแปด กับสามสองนะครับ สองกลุ่มครับ หมู่นี้ก็เป็นตัวรองนะครับเด้อจับไว้ครับ อันนี้เป็นชุดเชียนนอนหน้าครับ เหมือนวันจันทร์ที่สิบเก้าครับ เซียนนอนนาครับ ใส่โลโก้เป็นครับ เซียนนอนนาครับ ตามกันไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะครับสำหรับเลขลาวพัฒนาครับ เอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี สุผู้สุคนนะครับเด้อ ขอให้สุขโชคมันมานลำลำรวยๆครับ เฮงๆปังๆครับสำหรับตัวเลขก็บ่ถือว่ามากมายเนาะครับเนาะครับ อ๋อเลขนั่นเพิ่นให้ เด่นไปที่สามเด้อครับเด้อเอาสามเป็นรูดเลยเป็นเด่น สามกับสองแหละครับ สองก็เป็นตัวรองนะครับเด้อเลขวิ่งเลขรูด เอาไปจับไปบายเบิ่งครับก็บ่มากมาย ตัวเลขงามๆครับเอามาตอนมาฝากเด้อครับเด้อครับ เอาไปโชคไปหมานกันเอาไปล่ำไปรวยครับ หลังจากเข้า เฮ็ดภารกิจทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วก็เอามาพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อสำหรับตัวเลขครับ ก็เดินดีมาตลอดครับสำหรับ สูตรคำนวณของเซียนนอนนาเพิ่นว่า มาดีตลอดครับ ก็อาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วครับอาทิตย์ที่แล้วเนาะครับเนาะ สามมื้อจันทร์พุธศุกร์ลูดเลยครับเข้าหมด ทุกมื้อเลยครับ ของเซียนนอนนาครับมาเบิ่งส สตาร์ทครับสตาร์ทมื้อนี้วันจันทร์เนาะครับเนาะ เริ่มวันจันทร์สิเข้าบ่ เพิ่นก็มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์หมดแล้วครับเนี่ย ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแหละครับทางช่องเสียงยาพาเลาะก็สิได้ลาพี่ละน้องแล้วครับพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ